เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 16 เมษายน วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับกับประเด็นดราม่าหลังเกมบุกเสมอบอร์นมัธ 2-2 ที่ผ่านมากันก่อน ที่เอริค เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอาอามัด ดิยาโลลงไปแทนอเลฮันโดร กานาโชในช่วงครึ่งหลังของเกมนั้นก่อนที่หลังเกมนักข่าวจะถามเอริค เทนฮากนะครับว่าทำไมถึงถอดปีกดาวรุ่งรายนี้ออกมาตอนพักครึ่งเลย แต่กับคำตอบของเอริค เทนฮากในตอนนั้นนะครับเหมือนจะตอบในทำนองโยนความผิดให้กับกานาโชมันไซอย่างนั้น ก่อนจะมีประเด็นตามมาหลังจากนั้นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ของกานาโชเอง และก็รวมไปถึงการที่กานาโชได้ไปกดถูกใจคอมเมนต์ของมาร์คโกรบิดเจ้าของช่อง YouTube ชื่อดังอย่าง The United Stand อย่างไรก็ตามกับประเด็นที่ว่ามาทั้งหมดนะครับก็มีรายงานจากทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของ Manchester Evening News ได้ออกมาระบุแล้วครับว่าเอริค เทนฮากได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับอเลฮันโดร กานาโชเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนโฆษกของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีการแจ้งว่าเรื่องนี้ทางสโมสรจะจัดการเป็นการภายในครับแต่ไม่ได้มีการชี้แจงว่าการนาโชจะถูกลงโทษจากประเด็นนี้หรือเปล่านะครับนอกจากนี้ครับอีกประเด็นที่น่าสนใจกับเรื่องของอันโตนี่ที่หายหน้าไปในเกมล่าสุดกับบอร์นมัธซึ่งล่าสุดทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวลือก่อนหน้าที่ว่าอันโตนี่มีปากเสียงกับเอริค เทนฮากไปแล้วเช่นกันโดยมีการระบุว่าการที่อันโตนี่ไม่ได้เดินทางไปด้วยในเกมกับบอร์นมัธนั้นเพราะว่าเจ้าตัวมีปัญหาบาดเจ็บระหว่างลงซ้อมเมื่อช่วงวันศุกร์ครับจนซ้อมต่อไม่ไหวอย่างไรก็ตามนะครับอันโตนี่จะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมอย่างแน่นอนในเกมกับโคเวนทรีซิตี้ในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศสุดสัปดาห์นี้ครับอีกรายงานจากทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของ Manchester Evening News กับเรื่องตลาดนักเตะของทีมช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็มีการเปิดเผยว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนได้ชะลอการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองเอาไว้ก่อนครับเนื่องจากจะรอดูสถานการณ์ว่าเอริค เทนฮากจะถูกปลดออกจากตำแหน่งหรือไม่ซึ่งหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวกุนซือของทีมนะครับก็คาดว่าในซัมเมอร์นี้ทีมก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยแหละครับข่าวต่อมาครับถือว่าเป็นข่าวดีของกองทัพปีศาจแดงเราก่อนจะลงสนามเจอกับโคเวนทรีซิตี้ในศึก FA ครับสุดสัปดาห์นี้นะครับกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บที่จะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงท้ายซีซั่นด้วยหรือตอนนี้ครับมีการเผยว่าสกอตต์แม็กโทมิเนจะกลับมาลงซ้อมได้ในสัปดาห์นี้นะครับอีกคนก็จะเป็นจอห์นนี่อีแวนกองหลังตัวเก่าที่จะกลับมาด้วยเช่นกันและทั้งคู่นะครับก็มีโอกาสจะอยู่ในทีมในเกมรอบตัดเชือก FA ครับกับโคเวนทรีซิตี้สัปดาห์นี้เลยครับนอกจากนี้ครับแข้งตัวหลักอีกรายอย่างลุคชอก็มีรายงานว่าอาจจะกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์หน้าเลยนะครับซึ่งตอนนี้จากข้อมูลยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีการยืนยันจากทางสโมสรอย่างไรก็ตามนะครับหากว่าเจ้าตัวกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมอย่างแท้จริงเลยครับ ข่าวต่อมาครับกับทัศนะของแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาของทีมที่ได้ออกมาระบุว่าตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น้อยเลยครับและไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันว่าทำไมฟอร์มการเล่นของทัพปีศาจแดงถึงตกมาตรฐานขนาดนี้ในยุคของเอริค เทนฮากทั้งที่ถึงแม้จะบอกว่ามีตัวเจ็บเยอะแต่ทว่าทีมอื่นๆอย่างนิวคาสเซิลหรือว่าลิเวอร์พูลก็มีตัวเจ็บเยอะพอๆกันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำก็ยังคงรักษาผลงานบวกกับสไตล์การเล่นให้ดีเอาไว้ได้ครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าผมคิดว่ากับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาตลอดช่วง 6-7 ปีหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะและกับผู้จัดการทีมที่เข้าสู่ปีที่ 2 ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็จะล้มเหลวกันหมดอย่างในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาสิ่งสำคัญก็คือระดับฟอร์มการเล่นนี่แหละมันห่วยมากโดยเฉพาะในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและกับบอร์นมัธแมนยูไนเต็ดมีระดับฟอร์มการเล่นที่ต่ำมากจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดแล้วหลายคนชี้นิ้วไปที่เรื่องของอาการบาดเจ็บและจริงอยู่ว่าแมนยูไนเต็ดนะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเยอะแต่ทว่านักเตะ9จาก11 คนที่ลงเป็นตัวจริงในเกมกับบอร์นมัธน่ะนั่นคือนักเตะตัวจริงของทีมเลยนะตอนนี้เอริค เทนฮากขาดนักเตะตัวหลักไปแค่ประมาณ 2-3 คนแต่มันก็เหมือนกับทุกทีมในเวลานี้แหละและเมื่อเรามองไปยังนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวที่มีตัวหลักเจ็บถึง 10 คนแต่พวกเขาก็ถล่มสเปอร์ไปถึง 4-0 ดังนั้นกับในตอนนี้มันไม่มีคำอธิบายอะไรสำหรับแนวทางที่แมนยูไนเต็ดกำลังเล่นในเวลานี้เลยรวมไปถึงความโกรธและก็ความผิดหวังมันได้หายไปจากเสียงของแฟนบอลส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราน่ะมาถึงจุดนี้แน่นอนว่ากับศึก FA ครับมันก็สำคัญนะและการจะได้สักถ้วยรางวัลใน2ซีซั่นติดต่อกันนั้นมันก็ไม่มีข้อกังขาอะไรด้วยแต่การได้ดูแมนยูไนเต็ดเล่นในแบบที่พวกเขาเล่นได้ห่วยขนาดนี้นี่เป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดและก็ใหม่สำหรับผมจริงๆการเล่นฟุตบอลที่ไร้รูปแบบและไม่ทุ่มเทมากพอมันได้แพร่กระจายไปทั่วสโมสรและเราก็พูดกันแบบเดียวกันนี้มาตลอดทุกสัปดาห์เลยล่ะที่ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาต่อกันที่ความเห็นของเดมอต กาลาเกอร์อดีตกรรมการของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายืนยันกับความถูกต้องของการตัดสินปัญหากับลูกจุดโทษที่ทำให้กองทัพปีศาจแดงไล่ตีเสมอบอร์นมัธ 2-2 จากบรูโน่ ฟ r นันเดสและก็รวมไปถึงจังหวะที่วิลลี่คัมบาร่ากองหลังดาวรุ่งทำฟาวล์ในช่วงทดเจ็บแต่ก็เสียแค่ลูกฟรีคิกซึ่งกับ2ประเด็นนี้ครับก็มีอะไรให้ต้องถกเถียงกันหลังจบเกมดังกล่าวด้วยกับเรื่องนี้นะครับเดมอต กาลาเกอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามาเริ่มที่จังหวะลูกจุดโทษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะกับจังหวะนั้นอดัมสมิธยื่นแขนออกมาและกรรมการรู้สึกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาบอลซึ่งคุณจะเห็นว่าแขนของอดัมสมิธยังอยู่ในตำแหน่งที่สูงและคำถามก็คือมันสูงพอจะเป็นจุดโทษหรือเปล่าแต่กรรมการก็มีมุมมองที่ยอดเยี่ยมจริงๆในห้อง VR พิจารณาจังหวะนี้อีกครั้งแล้วแล้วก็ยืนยันว่าคำตัดสินของกรรมการในสนามนั้นถูกต้องกับจังหวะต่อมาที่วิลลี่คัมบาร่าไปทำฟาวล์ใส่แรนคริสตี้ซึ่งกับจังหวะนี้แล้วส่วนตัวคิดว่าพิจารณาได้อย่างง่ายดายเลยนะแรนคริสตี้ได้ฟาวล์เพราะว่าเขาโดนดึงแต่มันบอกยากมากว่าการดึงเกิดต่อเนื่องในเขตโทษหรือเปล่าและไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นจริงและวิลลี่คัมบาร่าไม่สามารถแก้ตัวได้แต่ความจริงก็คือมันเกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษอย่างชัดเจน กับจังหวะนี้กรรมการไม่จำเป็นต้องไปดูจอข้างสนามด้วยซ้ำเพราะว่าจังหวะนี้นะเป็นการตัดสินด้วยข้อเท็จจริงและไม่ใช่เรื่องของดุลยพินิจเลย เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นจากเจมี่ เรดแนปกูรูจาก Sky Sports นะครับที่ล่าสุดได้ออกโรงสับคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าของทัพปีศาจแดงเราโดยเฉพาะกับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังว่าช้าลงไปมากเหมือนกับนักเตะที่เล่นในเกมการกุศลเลยครับและก็ได้ชี้ว่าตอนนี้คาเซมิโร่ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีมากพอให้กับรุ่นน้องอย่างคอบบี้ไมนูได้ศึกษาการเล่นหรือว่าเอาเป็นแบบอย่างเลยครับด้วยกับประเด็นนี้ครับเจมี่ เรดแนปได้แสดงทัศนะเอาไว้ว่าในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่ผ่านมาผมสังเกตดูคาเซมิโร่หลายต่อหลายครั้งเลยนะและผมก็ดูเขามาหลายปีแล้วด้วยเขาเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ผมชื่นชอบมากจริงๆผมชอบดูเขาเล่นแต่ถ้าว่ากับในตอนนี้แล้วเหมือนดูเขาเล่นในรายการฟุตบอลการกุศลอะไรทำนองนั้นเลยมันเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นในเกมที่ไม่ค่อยมีความเร็วเหมือนมีพวกคนดังอยู่ในสนามแต่ถ้าว่านี่คือพรีเมียร์ลีกนะและคุณก็มีประสบการณ์มากมายด้วยผมลองจินตนาการดูนะหากว่าเป็นโรดี้ของแมนซิตี้เขาจะทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์ที่คาเซมิโร่กำลังเผชิญอยู่เขาคงแทบจะกระโดดเข้าไปในจุดนั้นเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอย่างแน่นอนและนั่นคือสิ่งที่คาเซมิโร่ควรจะทำแต่ถ้าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นไม่ได้และที่สำคัญนะนี่คือมุมมองของผมกับคอบบี้ไมนูเด็กคนนี้นะมีทุกอย่างแต่เขาก็ต้องการแบบอย่างที่ดีในการก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปมากกว่านี้คุณต้องการตัวอย่างที่ดีเพื่อมีแรงจูงใจที่จะเป็นแบบนั้นแต่กับในตอนนี้แล้วคาเซมิโร่ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องให้กับนักเตะอายุน้อยที่อยู่รอบตัวเขาเลยและก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละผมเป็นแฟนตัวยงของเขานะแต่ฟอร์มแบบนี้มันยังไม่ดีพอจริงๆผมอยากเห็นคาเซมิโร่คนเดิมเมื่อปีก่อนนะและผมก็เชื่อว่าเขามีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตอย่างแน่นอน
หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม